เยาซองสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็มาช่วยนะคะพี่เขาปลูกข้าวเนาะ ซึ่งก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดินขึ้นมาเนาะก็จะเป็นแบบ บนภูเขาแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะฝนก็ตกแบบ ต่อเนื่องนะคะก็ทำให้แบบ พี่น้องเขาก็เริ่มปลูกข้าวกันแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะช่วงนี้ก็มีเห็ดอะไรนะคะออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูด้วยกันนะคะว่ามีเห็ดอะไรบ้างนะคะ ก็ มีทั้งที่เรารู้จักแล้วเราไม่รู้จักนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันค่ะว่าที่นี่เห็ดส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะนี่นะคะก็เป็นช่วง หน้าฝนแล้วนะคะ ซึ่ง สิ่งที่จะออกมากับช่วงนี้นะคะก็จะเป็นเห็ดเนาะ จะมีหลายแบบนะคะ แล้วหลายสีหลายชนิดนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปดูเห็ดกันเนาะว่าที่นี่นะคะ มีเห็ดเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะนี่ก็คือ เสร็จแล้วนะคะจากการปลูกข้าวเนาะก็เลยเดินมาบน อ่าป่านี่นะคะแล้วก็เห็น เริ่มมีเห็ดแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเนาะอาจจะมี เห็ดอาจจะมีสีสันนะคะที่ แตกต่างกันไปนะคะ เดี๋ยวยังไงเราค่อยๆเดินไปเนาะ บนนี้ก็จะมีแบบเป็นป่าเนาะ แต่นี่เราก็เริ่มเจอแล้วนะเห็ด ก็จะอยู่ทางด้านหน้านี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ด ไม่รู้จักนะ จะเป็นสีแบบส้มๆเนาะ อันนึงแล้วนะอันนี้ก็เป็นสีส้มๆนะอันนี้ ก็มีสีสามที่สวยงามเนาะแต่ว่า อ่า เรา ไม่ควรนะคะที่จะรับประทานเนาะเพราะว่าบางอย่างที่ถ้า เป็นเห็ดเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักเนี่ยเราไม่ควรที่จะ นำมา รับประทานนะคะ ถ้าเห็ดชนิดไหนนะคะที่เรารู้จักหรือว่าเรา เคยรับประทานมาแล้วนะคะเราถึงจะเก็บมารับประทานนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปค่ะแล้วก็ เจอเห็ด ที่ มีอยู่ตามบนเขานี่นะคะก็จะ ให้พี่น้องดูนะคะ เจออีกชนิดหนึ่งแล้วนะคะก็อันนี้เลย อันนี้นะคะก็มีสีน้ำตาลนะตัวนี้ สีน้ำตาลนะคะ ก็สวยงามเหมือนกันแต่ว่า เราไม่รู้จักนะคะว่าจะกินได้ไหมนะคะอันนี้ก็คือให้พี่น้องดูอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ ไปต่อแล้วก็ถ้าเราเห็นแบบ ที่มีสีสามสวยงามหรือว่ายังไงแบบนี้นะคะเราก็จะ ให้พี่น้องได้ดูนะคะว่ามีเห็ดแปลกๆยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางเลยค่ะที่ พวกเรา ใช้มอเตอร์ไซค์นะคะแล้วก็ขับ ไปทำไร่ทำสวนเนาะก็คือแคบๆจะประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าฝนตกก็จะมีการแบบ ลื่นหรือว่าไหลอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ไม่ค่อยแบบดีขับรถเท่าไหร่นะคะ อันนี้เราก็เจออีกชนิดหนึ่งนะ ซึ่งก็มีสี สีม่วงเนาะอันนี้ สีม่วงๆนะคะ นี่อันนี้มีสีม่วงนะนี่เป็นเห็ดสีม่วงนะคะ รู้สึกว่าเจอหลายสีแล้วนะคะเห็ด <laughs> ก็ถือว่ามีหลักชนิดนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะชนิดไหนที่เราเคยกินแล้วนะคะเราถึงจะเก็บมากินนะคะ แต่ถ้าชนิดไหนที่เราไม่เคยกินก็อย่านำมากินเด็ดขาดนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบ สีส้มนะคะนี่อันนี้ลูกเล็กเนาะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ สีส้มๆเลย มาเดี๋ยวเราไปต่อนะ เราไปต่อถ้าเราเห็นแบบเห็ดเนาะ ที่มีสีสันแบบ อ่าต่างๆเราจะให้ดูหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เจออีกอันแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นอ่ากำลังออกมาเนาะ สีขาวนะคะ นี่ตัวนี้สีขาวนะ สีขาวๆเลยค่ะ นี่ตัวนี้จะเป็นสีขาวกำลังออกมาใหม่เนาะ เห็ด ซึ่งก็จะมีหลายสีเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราไปแล้วก็ถ้าเจอแบบเรื่อยๆก็จะให้ดูนะคะ ค่ะก็ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ เนาะ เดินมาเรื่อยๆแล้วนะคะก็เจอเห็ด หลายชนิดแล้วนะ อันนี้ จะเป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่ง มีสีแดงนะคะ อันนี้เป็นสีแดงแบบเลือหมูเลยนะคะ มีสองอันเนาะ มีอันนี้กับอันนี้นะคะ อันนี้ รู้สึกว่ามี แมลงอะไรมากัดกินแล้วนะคะ อันนี้นะคะอันนี้เป็นเห็ดสีแดงนะคะ ซึ่ง บนเขานี้นะคะก็จะมีเห็ด แปลกๆนะคะอย่างมากมายเนาะ มีหลายสีด้วยนะคะ มีเยอะมากเลยนะคะ นี่ ด้านบนนี้ก็มีอีก ชนิดหนึ่งนะ มีแบบ สีขาวๆแบบนี้เลย นะคะอันนี้ยังเล็กอยู่นะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย ซึ่งก็เป็นเห็ดนะคะที่ มีสีน้ำตาลเนาะตัวนี้มีสีน้ำตาลนะ สองอันเลยนะคะ มีเยื่อหุ้มด้วยนะคะ เยื่อหุ้มสีขาวๆนะคะ นี่ อันนี้ สีน้ำตาลตัวนี้จะมีแบบมีเยอะนะคะ มีเยอะมากเลย อืม เยอะนะคะ ก็ อย่างที่ พาพี่น้องมาดูนะคะก็ ค่ะบริเวณนี้นะคะจะมีเห็ดเนาะ สีน้ำตาลมีเยอะมากเลยนะคะ มีเยอะมากเลย มีทั้งที่กำลังออกนะคะแล้วก็มีทั้งที่ เน่าแล้วนะคะนี่อันนี้เน่าแล้วนะ มีแมลงมากัดกินด้วยนะคะ อ่า ออกมาเยอะมากเลยนะคะ ก็ไม่ใช่ไม่เยอะนะ รู้สึกว่าที่มานี่นะคะ จะเห็นมีเห็ดตัวเนี้ยที่เป็นสีน้ำตาลตัวนี้นะคะ ออกเยอะมากเลย ก็ถือว่าดอกใหญ่นะคะไม่ใช่ไม่ใหญ่นะดอกใหญ่แต่ว่า ก็อย่างที่บอกนะคะไม่เคยกินนะคะ มาเดี๋ยวเราไปกันแล้วนะ เราไปดูอีก ที่หนึ่งเนาะที่แบบถ้ามีเห็ดอย่างอื่นก็จะให้ดูนะคะ ค่ะก็เห็ดนะ ก็มีแบบ หลายชนิดเนาะหลายสีเลยนะคะบนนี้นะคะ ช่วงนี้ฝนก็ตกด้วยนะคะมันจะออกเยอะมากเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเรา ไม่รู้จักเห็ดเนี่ย เราไม่ควรที่จะนำมารับประทานเนาะ เพราะว่า มีเห็ดหลายๆอย่างนะคะที่ เราไม่รู้จักแล้วเรานำมารับประทานนะคะก็จะ เป็นอันตรายต่อตัวของเรานะคะ นี่อันนี้ก็มี แบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้รู้สึกว่า น่าจะจะเสียแล้วนะคะ แล้วก็มีสีแดงตัวนี้ด้วยนะคะ ถือว่า บริเวณที่หนู พา ไม่ใช่บริเวณที่หนู มาทำไร่วันนี้นะคะก็ถือว่ามีเห็ดเยอะนะไม่ใช่ไม่เยอะ มีเยอะนะคะแล้วก็มีแบบหลายสีเลยนะคะ ก็ จะมีหลายสีเนาะแล้วก็มันจะไม่เหมือนกันนะคะ เราถึงเดินมาถึงบริเวณนี้นะคะก็มีดอก สีขาวๆนะคะ สวยงามนะคะนี่ ก็ สวยนะคะไม่ใช่ไม่สวยเนาะ จะเป็นสีขาวๆเลย เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปนะ ค่อยๆเดินไปแล้วก็ มี ว่าเดี๋ยวเราจะเจอเห็ดอะไรบ้างอีกนะคะ ค่ะเราก็เดินมาถึง บริเวณนี้แล้วนะคะ ก็ มีเห็ดชนิดหนึ่งนะ ซึ่งกำลังออกนะคะนี่ กำลังโผล่ออกมาจาก ดินเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสี ขาวแล้วก็มีสีน้ำตาลนะคะ บน บริเวณที่มาตรงนี้นะคะ ก็มีหลายแบบนะคะ มีหลายแบบหลายสีนะคะเห็ดนะคะ มา ก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ สี น้ำตาลนะคะ ลายๆตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็ถือว่าบนนี้นะคะมีเห็ดเยอะนะ แต่ <laughs> ปกติที่นี่ก็ไม่กินนะอันนี้แปลกที่สุดเลยนะคะนี่ เห็นไหม ลูกนี้นะคะแปลกที่สุดนะคะ ปกติไม่กินนะ <laughs> มาก็จะเจอเห็ดแบบแปลกๆเลยนะคะบริเวณนี้มีเยอะนะคะนี่ มีลวดลายนะคะสวยงามมากเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ ก็อันนี้ก็มีอีกแบบหนึ่งนะ นี่ สีส้มๆเลยนะคะ เป็นเห็ดเหมือนกันเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะ เราไปกันต่อเลย ค่ะเราก็เดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะเราก็ เจอเห็ดนะคะที่แบบมีสีสันเนาะแล้วก็มีลวดลายบนเห็ดนะ ที่แตกต่างกันไปนะคะก็ไม่เหมือนกันนะ แต่อันนี้ เราก็มาเจออีกแบบหนึ่งนะคะ บริเวณนี้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นสี เหลืองนะคะอันนี้สีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองนะ นี่ ใบนี้เป็นสีเหลืองเนาะ สีเหลืองเลยค่ะ ตรงนี้ก็ใช่เป็นสีเหลืองเหมือนกันนะคะ ซึ่งจากที่เราเดินมาได้สักพักหนึ่งนี้นะคะเราก็เจอเห็ดเนาะ ที่เขามีสีสัน แตกต่างกันไปเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะถ้าเจอเห็ด สีอย่างอื่นนะคะก็จะให้ดูนะคะซึ่ง ก็อย่างที่บอกนะคะช่วงนี้นะคะฝนก็ตกนะคะทำให้มีแบบเห็ดนะคะที่มีสีสันนะคะ อ่า แบบแปลกๆเนาะก็แบบแบบ ออกมาเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็มีเห็ดเนาะซึ่งแบบ อย่างที่บอกนะคะเขาก็มีลวดลายเนาะ อยู่บนเห็ดนะคะ ซึ่งเห็ดแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีสีสันเนาะที่ไม่เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ ก็อย่างที่หนูบอกนะคะ ก็เห็ดก็ออกมาเยอะนะคะ ถ้า เห็ดที่เราเคยกินหรือว่าเรารู้จักนะคะ เราถึงจะนำมารับประทานเนาะแต่ถ้าเห็ดแบบ ที่เราไม่เคยกินนะคะ เราก็ไม่ควรที่จะนำมารับประทานนะคะ ก็อย่างที่ หนูบอกนะคะ ก็คือเราก็เดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็เจอเห็ดเนาะ มีแบบเยอะแยะมากมายเนาะ ก็ มีหลายสีเลยนะคะ ก็คือถ้าช่วงนี้นะคะ ถ้าเราเดินไปแบบเล่นๆ หรือว่าเดินไปแบบเรื่อยๆ เราก็จะเจอนะคะ ก็จะมีเห็ดเนาะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูเห็ดกันต่อนะคะ นี่ อันนี้ อันนี้จะเป็นสี เดี๋ยวนะ สีเขียวๆค่ะด้านบนนะคะ บนใบเห็ดนะจะเป็นสีเขียวๆเนาะ สีเขียวนะคะ แล้วก็ มีสีขาวด้วยนะคะ นี่ เราจะเดินไปตรงนี้นะ โอ้โห มีเยอะมากเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบลายๆนะคะ นี่ เป็นสีแบบลายๆเลยนะคะ บนนี้ ถือว่า <laughs> มีเห็ดเยอะนะคะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะ มีเห็ดเยอะแล้วก็มีแบบหลายชนิดด้วยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นเห็ดเนาะ ที่ ถามว่าหนูรู้จักไหมนะคะ หนูไม่รู้จักนะ ก็คือเอามาแบบ ถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูนะคะ ว่าบนดอยแบบนี้นะคะ ก็มีเห็ด ที่มีสีสันนะคะ ต่างๆเนาะ ก็ ถือว่ามีเยอะนะ แต่ว่า <laughs> นี่อันนี้ก็ใช่นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้เรามาดูก่อน ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นสีชมพูเลยนะคะ นี่ เห็ดอันนี้นะคะ จะเป็นสีชมพูนะ อันนี้จะเป็นสีชมพู นี่ แต่แมลงก็กินหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเนาะ มาเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปนะ ถือว่าเจอเห็ดโอ้อันนี้ ใบนี้ใหญ่นะ ไม่ใช่ไม่ใหญ่เนาะ จะเป็นแบบสีขาวๆเลยนะคะ นี่ สีขาวๆนะ เป็นแบบสีขาวๆเลยค่ะ ใหญ่ด้วยใบนี้นะคะ แต่ ที่จริงหนูก็ไม่รู้จักเนาะ ออกมาเยอะนะคะไม่ใช่ไม่เยอะนะคะเห็ดเนี่ยค่ะ ช่วงนี้ออกมาเยอะมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าภาคอื่นๆนะคะที่พี่น้องอยู่หรือว่า เอฟ ซี อยู่เนี่ย เวลาเราไปเดินป่าแบบนี้ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะไม่รู้ว่าที่ พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี อยู่เนี่ยมันมีเยอะออกเยอะไหมนะคะแต่ที่นี่นะคะถือว่าออกเยอะมากเลยนะคะมีทั้งมีทั้งเห็ดที่ เรารู้จักแล้วก็เราไม่รู้จักนะคะ ก็จะเยอะนะ คือมาบนดอยแบบนี้เราสามารถเห็นได้เลยค่ะว่ามีเยอะ นะคะถ้าเป็นช่วงนี้นะคะ ค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะอ่าวันนี้นะคะก็พาทุกคนมาดูเห็ดนะก็มีหลายสีนะคะมีหลายสีแล้วก็มีแบบหลายแบบด้วยนะคะ ซึ่ง ก็ มีเยอะเหมือนกันนะคะไม่ใช่ไม่เยอะนะถ้าเรามาแบบ เดินป่าเนี่ยค่ะช่วงหน้าฝนนี้เห็ดจะออกเยอะมากเลยนะคะ อ่า ก็อันนี้เราก็เดินได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ